สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่วุฒินะครับ ในวันนี้เราจะมา แนะนำในการ กรอกใบสมัครสรรหาในตำแหน่งสายงานผู้บริหารของ ท้องถิ่นนะครับ ซึ่งในใบสมัครในการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ในระบบนั้นจะให้ท่านเข้าไปกรอกรายละเอียดในระบบแต่ในใบสมัครเนี้ยท่านสามารถที่จะเอามา กรอกเพื่อที่จะให้ท่านได้รู้ ได้เตรียมตัวได้ pre-test ในการกรอกใบสมัครก่อนว่าท่าน กรอกรายละเอียดอย่างไร และถึงเวลาที่กรอกในลงในระบบเนี่ยท่านก็เข้าไปกรอกในระบบแล้วก็จึงไปปริ้นอีกครั้งหนึ่ง ในการกรอกใบสมัครนะครับ เรามาดู ตั้งแต่ขั้นตอนแรกว่ากรอกอย่างไรนะครับ ชื่อใบสมัครเนี่ยเท่าที่ผมดูของอบจ.ของพัทยาของเทศบาลเนี่ยใบสมัครจะเหมือนกันนะครับนี่อย่างของอันนี้ผมก็ไปโหลดมาจากของอบจ.นะครับ อันนี้ก็ไปโหลดมาจากของ เทศบาลนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยเหมือนกัน อันดับแรกนะครับ เลขประจำตัวผู้สมัครเนี่ยท่านยังไม่ต้องกรอกนะครับ อันนี้ยังไม่รู้ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สมัครสรรหา อันนี้ท่านรู้ว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะสมัครสอบ ใน ตำแหน่งอะไร นะครับ กลุ่มภาคที่ประสงค์จะสรรหาภาคความรู้ความสามารถ อันนี้คือเลือกสนามสอบ ซึ่งใน ระบบนั้นเนี่ย มี สนามสอบอยู่ 5 สนามสอบนะครับ นี่ตรงนี้ ถ้าเป็นภาคเหนือก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าเป็นภาคอีสานก็คือที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ภาคกลางคือที่ปทุมธานี ภาคตะวันออกคือที่ชลบุรี ภาคใต้ก็คือที่จังหวัดนครราชสีมา ท่านนครศรีธรรมราชพูดผิดนะครับ แก้ไขนะครับ นครศรีธรรมราช นะครับ ใน การเตรียมตัวสอบในเรื่องการเลือกภาคนี้นะครับ ภาคไหน ที่ท่านสะดวก ใกล้ที่ไหนท่านก็เลือกที่นั่นนะครับ เพราะว่าผลการ สอบเนี่ยเอาคะแนนทั้ง 5 ภาคนี้เนี่ยมารวมกันเป็นบัญชีเดียว ในส่วนนี้ท่านก็กรอกว่าท่านเลือก กลุ่มภาคไหนนะครับ ก็คำนึงถึงการเดินทางคำนึงถึงเรื่องของที่พัก เรื่องของสถานที่เรื่องของที่จอดรถ ต่างๆนะครับ ก็เอาให้ท่านสะดวกนะครับ อย่างใน จังหวัดไหนที่มีที่พัก พอรู้วันเวลาสถานที่สอบเนี่ยเรื่องของประสานจองที่พักเนี่ยท่านรีบดำเนินการเลยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดแล้วก็ได้ไม่ไป การเดินทางจะได้เกิดความสะดวกสบาย แล้วก็ ท่านจะได้มี ความพร้อมในการสอบให้มากที่สุด ในหัวข้อที่2นะครับก็คือกรอกชื่อ แล้วก็นามสกุลของท่าน เพศแล้วก็วันเดือนปีเกิดอายุนับถึงเดือนด้วย หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็เบอร์โทรของหน่วยงานของท่านหมายถึงท่านสังกัดเทศบาลสังกัด พัทยาสังกัดอบจ.ใดท่านก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นเบอร์มือถือนะครับ ในเบอร์มือถือเนี่ยท่านที่ตั้ง ID Line ไว้ ผมแนะนำว่าควรที่จะ ยกเลิก ID Line เป็นการชั่วคราวของท่านก่อน เพื่ออะไรครับ หากมีการติดต่อของเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะสื่อสารกับท่านเนี่ยเจ้าที่เขาจะได้ สื่อสารกับท่าน ได้ง่ายขึ้น บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ไปก็จะปรากฏไลน์ขึ้นมาเลย มันก็จะทำให้การสื่อสารและการติดต่อสื่อสารหากมีความจำเป็นที่ต้องสื่อสารกับท่านเนี่ยก็จะเกิดความสะดวกต่อเจ้าหน้าที่ ในหัวข้อที่2อีกส่วนหนึ่งคือเลขประจำตัวประชาชนนะครับชัดๆช้าๆให้ชัดๆนะครับ13ตัวเนี่ยกรอกให้ครบนะครับ ในหัวข้อที่3เนี่ยปัจจุบันดำรงตำแหน่งอะไร และอยู่ในระดับไหน ตั้งแต่วันที่จุดๆเดือนพ.ศ. แล้วก็ระยะเวลาที่ท่าน ระยะเวลาที่ท่านลงตำแหน่งนะครับ ว่ากี่ปีกี่เดือนแล้วกี่วัน นับจนถึงวันที่ปิดรับสมัครนะครับก็คือนับจนถึงวันที่22 มีนาคม 2564 แล้วก็ท่านสังกัดเทศบาลไหนอบจ.ไหน แล้วก็ พัทยานะครับอำเภออะไรจังหวัดอะไร ก่อนเริ่มนับระยะเวลา ก่อนเริ่มนับระยะเวลาเริ่มต้นในการดำรงตำแหน่งที่เป็นคุณสมบัติในตำแหน่งที่สมัครสรรหา ตามประกาศรับสมัคร วันที่เดือนปีสำหรับผู้ที่ลงตำแหน่งในระบบจำแนกตำแหน่งในระบบ C กรณีที่คนที่อายุ หรือว่าคุณสมบัติเรื่องของเวลาเนี่ยยังไม่ครบ นับแต่มีระบบแท่งขึ้นมาเนี่ย ย้อนกลับขึ้นไปว่าท่านอยู่ในระบบ C จากไหนถึงไหนนะครับแล้วรวมระยะเวลาแล้วกี่ปีกี่เดือนกี่วัน ในหัวข้อที่4นะครับที่ต้องกรอกลงในใบสมัครเนี่ย ในหัวข้อที่3เนี่ยท่านต้องใช้ ในการคำนวณในการสอบถามดูที่ประวัติของท่านดูที่คำสั่งในการแต่งตั้งของท่านว่าคำสั่งแต่งตั้งท่านเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็นับวันเดือนปีมาให้ครบอันนี้ต้อง กรองก่อนที่จะไปกรอกในระบบนะครับ ข้อมูลระยะเวลาในการบรรจุนะครับท่านบรรจุ เมื่อไหร่ นะครับ ลาออกเมื่อไหร่มีลาออกด้วยนะครับ รวมระยะเวลาแล้วกี่ปีกี่เดือนกี่วันนับจนถึงวันที่ปิดรับสมัครนะครับ ในหัวข้อที่ 5 ในเรื่องของระยะเวลา ในการดำเนินการ ในเวลาการดำรงตำแหน่งที่ผ่านมานับถึงวันปิดรับสมัคร ทั้งนี้เนี่ยให้ระบุ เฉพาะเวลาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งที่ท่านสมัครสอบนะครับ อันนี้บอกว่าระบุเฉพาะระยะเวลาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งที่ท่านสมัครสอบ ท่าน มีคุณสมบัติที่จะสอบในตำแหน่งอะไรก็ใส่ไป ระดับไหนเมื่อวันที่เท่าไหร่ วันถึงวันที่เท่าไหร่รวมแล้วเป็นกี่ปีกี่เดือนกี่วันแล้วครบตามคุณสมบัติหรือไม่ ในหัวข้อที่ 6 ครับท่านจะต้องกรอกประวัติการรับราชการนะครับ ให้แสดงเฉพาะกรณีที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ในระดับที่สูงขึ้น แต่ละระดับการย้ายการโอนไปดำรงตำแหน่งเริ่มบรรจุเข้ารับราชการจนถึงปัจจุบัน นะครับ แล้วก็ในหัวข้อที่ 7 เนี่ยห่วงระยะเวลา รับราชการที่ เป็น ห่วงระยะเวลาราชการทวีคูณ ท่านมีสิทธิ์ที่จะ รับห่วงเวลาราชการทวีคูณเนี่ยเมื่อไหร่ถึงไหนนะครับ เงินเดือนปัจจุบัน นับ วันที่ 1 ตุลา 2563 ท่านได้รับอัตราเงินเดือนเดือนละกี่บาท ในหัวข้อที่ 9 ชั้นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัจจุบันท่านอยู่ในชั้นไหนได้รับเมื่อไหร่ ในชั้นของเครื่องราชนี้ต้องครับนะครับ เป็นหนึ่งในหลักเกณฑ์ในการคำนวณลำดับความอาวุโส เงินเดือนก็เหมือนกันครับเป็นหนึ่งในหลักเกณฑ์ในการคำนวณลำดับของความอาวุโส ในกรณีที่ท่านได้คะแนนเท่ากันเนี่ย เขาก็จะลำดับความอาวุโสของท่านตามเงินเดือนตามเครื่องชั้นเครื่องราช อย่างนี้นะครับ ใน หลักเกณฑ์หรือว่าหลัก อาวุโสนะครับ ในหลักอาวุโสเนี่ย การจัดลำดับอาวุโสของทางราชการให้พิจารณาลำดับดังนี้ คือกรณีที่คะแนนท่านเท่ากันเนี่ย เขาก็จะดูลำดับของความอาวุโสหนึ่งก็คือดูที่ การได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับปัจจุบันก่อนเป็นคนที่อาวุโสกว่า ไม่ว่าอายุท่านจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ตามนะครับดูที่ตำแหน่งที่ ตำแหน่งปัจจุบันเนี่ยใครที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับปัจจุบันก่อนก็จะเป็นคนที่มีความอาวุโสกว่า 2. ถ้ารับแต่งตั้งในระดับเดียวกันพร้อมกันเนี่ยให้เอาคนที่มีเงินเดือนมากกว่าเป็นผู้ที่อาวุโสกว่า เห็นไหมครับเรื่องของเงินเดือนก็เกี่ยวข้องกับ ลำดับที่ท่านสมัครด้วย 3. ถ้าเป็นผู้ที่รับเงินเดือนเท่ากันก็ให้คนที่มีอายุราชการมากกว่าเป็นผู้อาวุโสกว่า นับอายุราชการนะครับ 4. ถ้าอายุราชการเท่ากันเนี่ยก็ให้ผู้ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่สูงกว่าเป็นผู้อาวุโสกว่า ในกรณีที่บรรจุพร้อมกันแต่งตั้งพร้อมกันวันเวลาเดือนปีพร้อมกันเนี่ย ก็ดูคนที่ได้เครื่องราช ชั้นที่สูงกว่าอยู่ในระดับอาวุโสกว่า และถ้าเกิดว่าเครื่องราชเท่ากันอีกนะครับ ก็ให้ดูที่การได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นั้นใครได้รับก่อนเป็นคนที่อาวุโสกว่า ในหัวข้อที่6นะครับถ้าผู้ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในชั้นเดียวกันพร้อมกันอีก ใครแก่กว่านะครับใครอายุมากกว่าก็เป็นคนที่อาวุโสกว่าเห็นไหมครับเราจะคำนึงถึงความอาวุโส ความแก่เนี่ย ลำดับที่6นะครับ ในประเด็นต่อมานะครับในการกรอกใบสมัครนะครับ ในหัวข้อที่10เรื่องของวุฒิการศึกษาครับ ในหัวข้อที่10เนี่ยโปรดระบุคุณวุฒิการศึกษาสูงสุด ไว้ด้านบนเรียงลำดับไปจนถึงปริญญาตรีหรือคุณวุฒิที่ได้รับ การยกเว้น เอาวุฒิการศึกษาระดับสูงไว้ขึ้นก่อนนะครับว่าท่านจบปริญญาโท นะครับก็เอาปริญญาโทขึ้นก่อนท่านจบปริญญาเอกก็เอาปริญญาเอกขึ้นก่อนนะครับ กรณีนำคุณวุฒิปริญญาโทมาเทียบเป็นประสบการณ์ การบริหารเพื่อลดระยะเวลาในการลงตำแหน่งสายงานผู้บริหารเนี่ยให้ระบุ ใช้ลดระยะเวลาในการลงตำแหน่งในช่องหมายเหตุด้วย สมมติว่าท่านใช้วุฒิปริญญาโทเนี่ย นะครับป.โทเนี่ย ท่านใช้ลดเนี่ยท่านก็หมายเหตุเอาไว้ด้วยว่าท่านใช้วุฒิปริญญาโทลดลงนะครับ ในหัวข้อที่11นะครับ การพิจารณาความดีความชอบย้อนหลัง5ปี ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2559 นับตามปีงบประมาณนะครับ ปีงบประมาณท่านได้กี่ขั้นได้2ขั้นก็ใส่เข้าไปนะครับปี 2560 2560 ท่านได้2ขั้นก็ใส่เข้าไป ปีงบประมาณ 2561 ท่านได้2ขั้นก็ใส่เข้าไปนะครับ ปีงบประมาณ 2562 ท่านได้2ขั้นก็ใส่เข้าไป ปี 2563 ท่านได้2ขั้นก็ใส่เข้าไปแล้วก็จะไปมีผลต่อคะแนนของ ความเหมาะสมกับตำแหน่งของท่าน เพราะในความเหมาะสมกับตำแหน่งของท่านเนี่ยในภาคของ ความดีความชอบเนี่ยเขาก็มีเลทในการให้คะแนนนะครับ นี่ หากมีผลรวมตั้งแต่ปี ทั้งปีตั้งแต่ร้อยละ2แต่ไม่ถึงร้อยละ4ให้ใส่ 0.5 ครับกรณีผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยนะครับ ขณะมีผลรวมตั้งแต่ร้อยละ4ไม่ถึงร้อยละ6ให้ได้1ขั้น มีผลรวมร้อยละ6ถึงไม่ถึงร้อยละ8เนี่ย 1.5 ร้อยละ8ขึ้นไปได้2ขั้น ในหัวข้อที่ 12 ในเรื่องของความผิดวินัยย้อนหลัง 5 ปี ก็ไล่ปี 2559 ถึง 2563 ถ้าท่านไม่เคยถูกดำเนินการทางวินัยเนี่ยก็ติ๊กเอาไว้ว่าไม่เคยถูกนะครับ หรือว่าเคยถูกลงโทษทางวินัยโทษสถานไหนเมื่อวันที่เท่าไหร่ หรืออยู่ระหว่างถูกสอบสวนทางวินัยก็ติ๊กเข้าไปนะครับ ผลงานกับวิสัยทัศน์เนี่ยในประกาศบอกว่าให้ท่านส่งในวันที่ท่านเข้าสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง แต่ในใบสมัครเนี่ยท่านจะต้องกรอก รายละเอียดในใบสมัครเอาไว้ว่า ผลงานของท่านเนี่ยชื่อผลงานเป็นผลงานที่ดำเนินการที่ผ่านมาแล้ว ย้อนหลังไม่ก่อนวันที่ 1 ตุลา 2560 จำนวน1ผลงานชื่อผลงานอะไร โครงการไหนที่ท่านเป็นเจ้าของโครงการแล้วมีความโดดเด่นเป็นตัวอย่างให้กับที่อื่นได้เนี่ยนั่นคือผลงานของท่าน ใส่ชื่อผลงานเอาไว้ งั้นท่านต้องมีผลงานไว้ก่อนว่า ตั้งแต่การกรอกใบสมัครเนี่ยท่านต้องใส่ชื่อผลงานเอาไว้ก่อน นะครับ แล้วก็มีชื่อวิสัยทัศน์ ในการพัฒนางานในตำแหน่งที่สมัครเข้ารับการสรรหาจำนวนหนึ่ง เรื่องชื่อวิสัยทัศน์ ท่านชื่อวิสัยทัศน์ของท่านชื่ออะไรท่านก็กรอกเอาไว้แล้วทำเป็นรูปเล่มไม่เกิน5หน้ากระดาษ A4 ใช้แบบอักษรไทยสารบัญขนาด 16 พอยต์ เอาไปส่งในวันที่สอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง ภาคความวันที่สอบภาคความสามารถทั่วไปยังไม่ได้ส่งนะครับในการสอบรอบที่2เนี่ยส่งผลงานกับวิสัยทัศน์ในวันที่สอบภาคความ รู้ความสามารถ แต่ในครั้งที่3นี้ผลงานกับวิสัยทัศน์เอาไปส่งในวันที่สอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง แต่ท่านต้องกรอก2เรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ท่านกรอกใบสมัคร จะส่งวันที่สมัครอาจจะส่งวันที่สอบ ภาคความสามารถหรือส่งวันที่สอบภาคความเหมาะสมเนี่ยท่านก็ทำให้รอเลยครับไม่ต้องรอ นะครับถ้าเกิดว่ารอบนี้ ท่านยังไม่มีท่านไม่ได้เข้ารอบไปสอบภาคความเหมาะสมเนี่ยผลงานกับวิสัยทัศน์ท่านก็เก็บไว้ในการทำรอบต่อไปหรือเอาไปประยุกต์ใช้ในรอบต่อไปได้ ก็อาจจะปรับผลงาน สักนิดหนึ่งนะครับส่วนวิสัยทัศน์เนี่ยท่านสอบรอบต่อไปก็ยังสามารถที่นำไปใช้ได้ จากนั้นนะครับท่านก็ต้องรับรอง ตัวท่านเองว่า ข้าพเจ้าเนี่ยมีคำรับรองว่าในวันปิดรับสมัครข้าพเจ้ามีคุณสมบัติทั่วไปและมีคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งที่สมัครสรรหาครบถ้วนเป็นจริงตรงตามประกาศสมัครทุกประการ และรับรองความถูกต้องข้อมูลดังกล่าว ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2544 และแก้ไขเพิ่มเติม หากมีการตรวจเอกสารหรือคุณวุฒิของข้าพเจ้าในภายหลังปรากฏว่า ข้าพเจ้าไม่มีคุณสมบัติตรงตามประกาศ รับสมัครสรรหาก็ให้ถือว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการสมัครสรรหาครั้งนี้ แล้วก็ข้าพเจ้า จะไม่ใช้สิทธิ์เรียกร้องใดๆทั้งสิ้น และหากข้าพเจ้าจงใจกรอกข้อความอันเป็นเท็จหรือเป็นความผิดฐาน แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่137ด้วยก็ลงชื่อผู้สรรหา แล้วก็ลงชื่อวันเดือนปี ระบบจะเปิดในวันที่22 กุมภาพันธ์ ผมแนะนำว่า 22 กุมภาพันธ์เนี่ยคืนวันที่ 21 พอเที่ยงคืนเนี่ยเป็น 22 นะครับก็ ท่านที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงท่านที่ มีความใฝ่ฝันมีความฝัน ที่จะเป็น ผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ยท่านสมัครตั้งแต่วันแรกเลยครับ คืนของวันที่ 21 เนี่ยจะเป็น เที่ยงคืนของ 21 เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นวันที่ 22 ท่านก็สมัครตั้งแต่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 เลยนะครับ ท่านสามารถที่ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆได้โดยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ท่านที่มี Open Chat ท่านเข้าไปใน Open Chat ค้นหาคำว่าพี่วุฒินะครับแล้วก็กดติดตามกดเพิ่มเพื่อนเข้าไป รวมไปถึงท่านสามารถที่จะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอตรงนี้เพื่อที่จะรวมกลุ่มกันของคนที่เตรียมตัวสอบสายบริหารนะครับ ในคลิปนี้นะครับที่แนะนำในการกรอกใบสมัครสรรหาสำหรับสายงานผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและทีมงานขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อขอบคุณที่กดติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้พบกับผมพี่วุฒิและทีมงานในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ